สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ มาพบกันในช่องอาร์ตนิเคอิครับ วันนี้วันอาทิตย์ที่ 29 สิงหาคมครับ เมื่อวานหยุด 1 วันนะครับ วันนี้ก็มาประเดิมรอบแรกกันเนาะ มาประเดิมวันแรกกัน <laughs> พบกันใหม่ต้นสัปดาห์ครับ วันอาทิตย์บางประเทศคือวันแรก บางประเทศคือวันหยุดนะครับ <laughs> ส่วนมากก็จะหยุดนะครับ แต่ผมยังลงนะครับ วันนี้อย่าลืมครับ วันนี้ลงลาวพัฒนาให้ด้วยนะครับเนาะฝากไว้ครับ ฝากไว้เป็นแนวทางครับ ตอนนี้ที่สังเกตดู 1919 1 2 3 4 5 6 6 รอบผ่านมา 6 รอบผ่านมานะครับ 19 ทุกรอบครับ และ 9 ส่วนมากจะไปบนนะครับ ส่วนมากจะไปบน 6 รอบหลังสุดของฮานอย VIP 9 ไปบนมา 4 รอบนะครับ เมื่อวาน 9 จะมาอีกไหมลุ้นกันต่อวันนี้ครับลุ้นกันต่อวันนี้นะ อย่าลืมนะครับ ใครเล่นเลขไหลเลขวิ่งลอง 9 9 บนเนี่ยไม่หาย ถ้าบนหายไป 2 รอบเองใน 6 รอบหลังสุดนะครับ แต่ส่วนตัววันนี้ผมชอบอะไรเอ่ย วันนี้ผมชอบแบบนึงนะครับ ผมชอบนะ <laughs> ผมชอบเลย 9 7 9 7 แป๊บนึงนะครับ 7 วันนี้เด่นสุด 7 ครับผมชอบ 7 17 27 67 67 69 เด้อระวังเด้อ 15 65 แล้วก็ 75 ครับผมร้อยมัด 5 ครับ ตัวรองคือ 5 นะครับตัวรองคือ 5 นะครับ โอเคครับ ประมาณนี้ครับสำหรับฮานอย VIP ครับ แล้วมาลุ้นกันครับ ชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ อยาก take care กดติดตามครับ เป็นการสนับสนุนง่ายๆคือ อย่ากดข้ามโฆษณาครับ ดูให้ด้วยนะครับ อย่างที่ผม run ไปนะครับ ไหลมีอะไรมีก็ลองเล่นครับ เล่นเอาตังค์เนาะไม่ได้เล่นเอาโล่นะครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะอย่างเดียวครับ วิธีการเล่นมีหลากหลายมากนะครับ วิ่งรูด วิ่งบน วิ่งบน 2 ตัวโหสารพัดเล่นยังไงให้ได้ตังค์นะครับ ไม่จำเป็นต้องเจาะอย่างเดียวอะไรนะขอขอบพระคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับ สวัสดีครับ